เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK by ZINSANO แรงดันน้ำ สองร้อย บาร์ รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี เหมาะสำหรับการใช้งานในระดับอุตสาหกรรม อุปกรณ์มาตรฐานที่มาพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK by ZINSANO ที่วัดระดับน้ำมันเกียร์ Hose Adapter แบบทองเหลือง สายฉีดแรงดันสูงแบบไฮดรอลิก กระบอกปืนยาว ก้านหัวฉีดปรับองศา Nozzle ศูนย์องศา ถังแกลลอนน้ำยา ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งานที่มาพร้อมกับเข็มแทงหัวปืน ขั้นตอนการประกอบการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK ทำการไขจุกสีดำ นำที่วัดน้ำมันเกียร์ จุ่มเข้าไปแทนที่ นำสายฉีดแบบไฮดรอลิกต่อเข้ากับบริเวณข้อต่อทางน้ำออก ทำการหมุนล็อกให้แน่น นำปลายสายฉีดอีกด้านต่อเข้ากับกระบอกปืน ทำการไขข้อต่อให้แน่นทุกครั้ง นำก้านหัวฉีดแบบปรับองศาต่อเข้ากับตัวปืน การใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK by ZINSANO นำสายยางต่อเข้ากับข้อต่อบริเวณทางน้ำเข้า นำสายฉีดต่อเข้ากับข้อต่อทางน้ำออก ทำการกดไกปืนค้างเพื่อให้แรงดันน้ำมีความเสถียร จากนั้นเปิดเครื่องเพื่อเริ่มการใช้งาน นำก้านหัวฉีดต่อเข้ากับกระบอกปืน ทำการขันล็อกให้แน่น สามารถปรับได้ทั้งกระจายแล้วก็หัวตรง ถ้าต้องการจะฉีดแชมพู สามารถปรับปลายหัวปืน ทวนเข็มนาฬิกา เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK สามารถปรับแรงดันน้ำได้ตามความเหมาะสมของผู้ใช้งาน โดยปรับจากบริเวณวาล์วปรับแรงดันน้ำการเก็บรักษาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง HRK ทำการถอดข้อต่อออกจากตัวเครื่อง กดไกปืนค้างเพื่อไล่แรงดันน้ำ จากนั้นทำการปิดสวิตช์ เมื่อปลายกระบอกปืนมีการอุดตัน สามารถถอดปลายกระบอกปืนแล้วนำเข็มแทงจิ้มบริเวณปลายกระบอกปืน จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาด